ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Lifestyle by somsa นะคะ Lifestyle by somsa วันนี้ มื้อนี้ถนนโล่งลงวันที่15เจอกันวันออกพรรอีหยังก็วันอัน15วัน สงกรานต์ไทยบ่จ้ะ หลังจากสังสากับคู่ชีวิตไป อีหยังก็เขาเอิ้นใส่บาตรแล้วก็พากัน สิกลับบ้านแล้วก็ระยะทางบัดนี้ เดี๋ยวจังเบิ่งเด้อทาง สิเว้าหัวข้อนี้ก่อน หนึ่ง ถ้าเฮา คิดบวกใน ที่เฮาเจอปัญหา คุณก็จะพบทางออก สอง ถ้าเฮา ปล่อยวางอดีตเฮาก็สิมีอนาคตที่ดีไปข้างหน้าตามเป้าหมายที่เฮาเริ่มต้นใหม่คิดใหม่ แล้วก็ ถ้าเฮา กล้า ลงมือทำในสิ่งที่เฮาฮักเฮา ฮักสมมุติว่าเฮา คิดว่า สิลงมือทำหยังอ่ะถ้าสมมุติว่าถ้า เป็นเป้าหมายที่เราจะทำแล้วเรารักในสิ่งนี้ถ้าเราลงมือทำคุณก็จะพบความสำเร็จนะคะ เขาเรียกว่าลงมือทำในสิ่งที่คุณรักและตัดสินใจลงมือทำอะค่ะ คุณจะพบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ ถ้าการให้ ด้วยความไม่คาดหวังการให้ด้วยความบริสุทธิ์จะเจอสิ่งความสุข อย่างจริงใจอะค่ะคือเราให้เราไม่คาดหวังอะค่ะ การให้ไม่คาดหวังเราจะเจอแต่สิ่งสุขนะคะ แล้วก็ รู้จัก แบ่งปันนะคะ แบ่งปัน แล้วก็ คุณก็จะเจอสุข แล้วก็ ถ้าคุณไม่โกรธไม่เกลียด คุณ อโหสิคุณก็จะเจอสุขเช่นกันค่ะ ไม่โกรธใครไม่เกลียดใครนะคะ ก็จะเจอความสุขแล้วก็ แล้วก็ รู้สึกถึงคุณค่าหรือความดีของคนที่เขามีพระคุณนะคะ รู้จักทดแทนรู้จักรู้ซึ้งถึงคุณค่านะคะ จากสิ่งที่ได้รับและ สิ่งที่ทำให้เราเดินต่อได้ก็คือจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ จิตใจที่เข้มแข็งและการตัดสินใจที่ถูกต้องนำไปสู่ความสำเร็จค่ะ วางเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วก็ตัดสินใจในสิ่งที่เราทำโดยการไตร่ตรองแล้วก็ คิดและวางแผนนะคะ แล้วลงมือทำการตัดสินใจนะคะ มันก็จะประสบผลสำเร็จและเป้าหมายเราก็จะถึงนะคะ แล้วก็ อะไรอีกอ่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยถึงแล้วเนี่ยค่ะ และทีนี้ ถ้าสมมุติว่าเรา คิดจะทำแล้วรู้จัก ยิ้มและก็ ให้คิดบวกเยอะๆนะคะอย่าเครียดแล้วก็ สิ่งดีๆเนี่ยค่ะช่างซ่าพามาเอาดอข้างนอกนั้นเนี่ยใส่บาตรเสร็จนะเนี่ย นี่แหละค่ะให้ มองอยู่ในหลักของความเป็นจริงแล้วเราก็จะมีความสุขนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip นะคะ